ไปแอ่วแดนเทวดาคาเฟ่สวนป่าสุดอลังการ อำเภอแม่แตงจังหวัดเจียงใหม่ เป็นคาเฟ่ที่ยกภูเขาน้ำตกมาไว้ที่นี่ครบจบที่เดียว อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ มีค่าเข้าชมอยู่ที่ แปดสิบ บาท ด้านในก็จะมีเครื่องดื่มอาหารขาย นั่งชมวิวทิวทัศน์ได้อย่างสบายตา อากาศที่นี่เย็นสบายไม่ร้อนเลย จุดแรกนะคะที่เดินเข้าไป คือถ้ำพระเศรษฐีด้านในก็จะมีไอน้ำพ่นตลอดทางเดิน เพิ่มบรรยากาศให้ตัวคาเฟ่เข้าไปอีก เมื่อเดินผ่านถ้ำเศรษฐีเข้าไปก็จะเจอกับทางเดินช่องเขาทะเลหมอก บริเวณตรงนี้เหมือนเราเดินเข้าไปตามช่องเขาผ่านสายหมอก รับลมเย็นๆ บรรยากาศดีมากเหมือนหลุดเข้าไปในป่าหิมพานต์ คาเฟ่ที่นี่มีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร มีการจำลองสถานที่ต่างๆ ให้กลมกลืนกับธรรมชาติมากที่สุด ส่วนตรงนี้ก็จะเรียกว่าเขาพระสุเมรุ เป็นน้ำตกจำลองขนาดใหญ่ มีมุมถ่ายรูปเยอะแล้วก็สวยด้วย เราสามารถเดินเข้าไปชมบรรยากาศสวยๆในถ้ำน้ำตกได้อีกด้วย ผ่านเขาพระสุเมรุ ก็จะมาเจอกับโซนที่เป็นสวนป่าไผ่แบบญี่ปุ่น โซนนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดถ่ายรูปแบบสบายๆชิลๆ เดินมาอีกหน่อยก็จะเจอกับน้องๆกระต่ายน่ารักมาก สามารถเข้าไปให้อาหารได้ด้วยนะคะ บรรยากาศที่นี่ดีเวอร์ ชิลสุดๆ สามารถเดินเที่ยวได้ทั้งวันเลย ถัดมาอีกหน่อยก็จะมาเจอกับฝูงน้องแพะ น่ารักมาก ให้อาหารได้นะอ๊ะแล้วทำไมตัวนี้ไม่ไปอยู่กับเพื่อนละหนูโซนนี้เรียกว่าม่อนแฟนตาซี ได้รูปตรงนี้คือใจฟูเวอร์ น้ำใสแสงก็ดีมากๆ ถ่ายรูปออกมาสวยทุกมุมเลย ไปชมบรรยากาศเสร็จแล้วเดินมาอีกนิดก็จะเจอกับโซนร้านขายของเรียกกันว่ากาดสยามเป็นตลาดที่ขายสินค้าโอท็อปต่างๆ สินค้าแฮนด์เมดของเชียงใหม่ หรือใครที่อยากได้ของฝากของที่ระลึกก็สามารถซื้อได้ที่นี่เลยนะ ในโซนสุดท้ายเป็นซุ้มประตูเจ้าสัว เขาบอกว่าคนที่กลัวรวยห้ามเข้าซุ้มประตูนี้ เพราะเดี๋ยวถ้ารวยขึ้นมาแล้วแย่เลย คาเฟ่แดนเทวดาถือว่าเป็นคาเฟ่ที่คุ้มค่ากับการมามาก แต่เดี๋ยวเราต้องไปเชียงดาวกันต่อแล้ว รอตามกันนะ